ถึงหย่อมย่านบ้านระกาศต้องลงทอ คอยลอยรอเรียงรำ ตามน้ำไหล จนล่วงเข้าหัวป่าพนาไร ล้วนเงาไม้มืดค้ำในลำคลอง ระวังตัวกลัวตอตะเคียนขวาง เป็นเยี่ยงอย่างผู้เฒ่า เล่าสนอง ว่าผีสางสิงนางตะเคียนคะนอง ใครถูกต้องแตกตายลงหลายลำ พอบอกกันยังมิทันจะขาดปาก เห็นเรือจากแจวตรงลงทรำกระทบผางต่อนางตะเคียนตำ ก็คงคว่ำล่มลงในคงคา พวกเรือพี่สี่คน คนสยอง ก็เลยล่องหลีกทางไปข้างขวา พ้นระหว่างนางลุกขชายา ต่างละอาเห็นฤทธิ์ ประสิทธิ์จริง ขอนางไม้ไผ่พฤกษ์เทพารักษ์ ช่วยฝากภักขินีน้อยโดยน้องหญิง ใครสามารถชาติชายจะหมายชิง ให้ตายกิ่งลุงมันต่อที่ตำเรือ จนล่วงล่องมาถึงคลองที่คับแคบ ไม่อาจแอบชิดฝั่งระวังเสือ ด้วยคลืมคลึกพึกษาลัดดาเครือ ค่อยรอเรือเลียงลำมานองเนือง ลำพูรายพายพอยหิ่งห้อยจับ สว่างวับแววามอารามเรือง เสมอเม็ดเพชรรัตน์จำรัดเลือง ค่อยประเทืองทุกทัศนาชม ถึงบางสมัครเหมือนพี่รักสมัครมาด มาแคล้วขาดมิได้อยู่กับคู่สม ถึงยามนอนนอนเดียวเปลี่ยวอารมณ์ จะแลชมอื่นอื่นไม่ชื่นใจ แสนกันดารบ้านเมืองไม่แลเห็น อย่าเยือกเย็นย่อมย่าพฤกษาสวัย โอ้คองเปลี่ยวพี่ก็เปล่าเศร้าหรือไทย จะถึงไหนก็ไม่แจ้งแห่งสำคัญ ประจวบจนถึงตำบล บ้านมะพร้าว พอฟ้าขาวขอบภัยเสียงไก่ขัน เป็นที่กุมภาพานชาญจากกัน ให้วาดวันรีบมาในสาชน ถึงบางวัวเห็นแต่สารตั้งอ่านงำ ละอองน้ำค้างย้อยเป็นฝอยฝน ดาวเดือนดับลับเมฆเป็นหมอกกมล สุริยนต์เยี่ยมฟ้าพนาไร พอเรือออกนอกชวากปากตะครอง ค่อยลอยล่องตามลำแม่น้ำไหล ดูกว้างขวางวางเวิงวิเวกใจ เป็นพงไพฝูงนก วิหกบิน ถึงหย่อมย่านบ้านบางมังกงนั้น ดูเรียงรันเรือเรียบชราสิน แต่ล้วนบ้านตากปลาริมวาลิน เหม็นแต่กลิ่นเน่าอบ ตลบไป เห็นศาลเจ้าเราเจ๊กอยู่เซ็งแซ่ ปูเฒ่ากงองค์แก่ข้างเพศใส เกเรเอ๋ยเคยข้ามคงคาไล ช่วยคุ้มภัยปากอ่าวเถิดเจ้านาย พอพ้นบ้านลานแลดูปากช่อง เห็นทิวท้องสมุทรไทยน่าใจหายแลทะเลเรียนลาดล้วนหาดทรายทั้งสามนายจัดแจงโจงกระเบน ไปตามช่องล่องออกไปนอกรั้ว เห็นเมฆมัวลมแดงดังแสงเสนสักประเดี๋ยวเหลียวดูลำพูเอ็นยอดละเนนนาบน้ำอยู่ลำไร ปูสะแมแลเห็นอยู่ริ้วริ้วให้วิววิววาบวับหรือไทยไว้ จะหลบปลีกเข้าฝั่งก็ยังไกล คลื่นก็ใหญ่โยนเรือเหลือกำลังสงสารแสงแข็งคอจนขาสั่น เห็นเรือหันโกดบนเอาคนหลัง น้ำจะพัดปัดตีไปสีชังเข้าคลุ้มคลั่งเหียนยาทำตาแดง ปอบเจ้าพุ่มพึมพำว่ากำแล้วอุฝ่าแจวเข้าเถิดพ่อให้ข้อแข็ง สงสารน้อยหน้าจ่อยนั่งจัดแจงคิดจะแต่งตัวตายไม่พายเรือที่แข็งขืนฝืนภาวนานิ่ง และตะลิ่งไหลไหลยังไกลเรือเห็นเกินรอยบางปลาซอยอยู่ท้ายเรือคลื่นก็เฝือฟูมฟองขนองพายเห็นจวบจนบนเจ้าเขาสามมุก จงช่วยทุกถึงที่จะทำถวายพอขาดคำน้ำขึ้นทั้งคืนคลายทั้งสามนายหน้าชื่นคอยเฉื่อยมา หยุดตะพายยามกลางบางปลาสร้อย พุ่มกับน้อยสวนสันตั้งหันษา ในแสงหายคลายโกรธที่โกธา ชักกัญชานั่งกลิ่มยิ้มละไม แล้วหุงหาอาหารสำราญลื่น จนเที่ยงคืนขึ้นศาลาได้อาศัย ฟังเสียงคลื่นคืนคลั่นสนั่นไป ดูมืดในเมฆานภาพาง พี่เล็งแลดูกระแสสายสมุทร ละลิ้วสุดสายตาเห็นฟ้าขวาง เป็นฟองฟุ้งรุ่งเรืองอยู่ร่าราง กระเด็นพลางพลายพลาวราวกับพลอย เห็นคล้ายคล้ายปลาว่ายชะเวียนชวัด ละอองซัดสาดกระเซ็นขึ้นเต้นย้อย ฝูงปลาใหญ่ไล่โลดกระโดดลอย น้ำก็พลอยพลางพรางกลางคงคา แลทะเลแล้วก็ให้อะไรนุช ไม่สร้างสุดโศกสิ้นทวินหา จนอุทัยไกลกลัดจำรัดตา เห็นเคหาเรียงลายริมชายทะเล ดูเรือแพแต่ละลำล้วนโป๊ะโระ พวกเจ๊กจีนกินโต๊ะกันโลเล บังลุยเลนหลวงปู่ดูโซเซ สมคะเนใส่ของเที่ยวมองคอย อันอารีที่ยังสาวพวกชาวบ้าน ถีบกระดานถือตะกร้าเที่ยวหาหอย ดูแคล้วคล่องล่องเล่นชะแรบลอย เอาขาห้อยทำเป็นหางไปกลางเลน อันพวกเขาชาวประมงไม่โยงหยิบ ล้วนตีนถีบปากกัด ขัดเขมร จะได้กินค่ำเช้าก็ลาวเพน ดูจัดเจนโลดโผนในโคนตม จึงมั่งคั่งตั้งบ้านในการบาป แต่ต้องสาบเคหาให้สาสม จะปลูกเรือนก็มิได้ใส่ปั้นรม ใครขืนทำก็ละทมด้วยเพิงราม โอดูเรือนเหมือนอกเราไร้คู่ ผู้ใดดูจึงไม่ออกเอี่ยมสนาม หรือต้องสาบบาปหลังยังติดตาม ผู้หญิงงามจึงไม่มีปานีเลย จะรักใครเขาก็ไม่เมตตาตอบ สมประกอบได้แต่สอดกอดคะเนย เห็นดูเขาเฝ้านึก นิยมเชย หัวใจเอ๋ยจะเป็นกรรมนั้นลำไร พลางรำลึกถึงทางที่กลางเถื่อน จะคล้อยเคลื่อนนาวาเข้าอาศัย ที่มิตรชายท้ายย่านเป็นบ้านไทย สำนักในเคหากุญจาเมือง ใครพบพักก็จะทักว่าทรงสูบ จะดูรูปตัวเองก็พร้อมเรือง สั่งตายชื่นฝืนฤทัยให้ประเทือง เที่ยวชำเลืองแลชมตลาดเลียง เป็นสองแถวแนวถนนคนสะพรั่ง บางยืนบ้างนั่งร้านประสานเสียง ดูรูปร่างนางบรรดาแม่ค้าเคียง เห็นเกลี้ยงเกลี้ยงกล่องแกล้งเป็นอย่างกลาง ขายหอยแครงแมงภู่กับปูม้า หมึกแมงดาหอยดองรองกระถาง พวกเจ๊กจีนสินค้าเอามาวาง มะเขือคางแพะเผือกผักกาดดอง ที่ขายผ้าหน้าทังก็เปิดโถง ล้วนเบี้ยโปงหญิงชายมาจ่ายของ สัก20หยิบออกเป็นกอบกอง พี่เที่ยวท่องทัศนาจนสายัน ดูก็งามตามประสาพนาเวศ ไม่นวลเนตรเหมือนหนึ่งในไอสวรรค์ แต่แรมค้างบางปลาสร้อยได้3 วัน ก็ชวนกันเลยลาคุณจ่าเมือง